มองใหม่หมดเลย สูตรเดิมใช้ไม่ได้แล้วค่ะต้องดูทุกบรรทัดเลย แล้วก็ปรับกลยุทธ์ใหม่หมด เราจะทำยังไงให้แบรนด์ของเราเนี่ยมี target กว้างขึ้น เรียกว่าเปิดร้านมา ยี่สิบสาม ปี ปีหลังๆเนี่ยตลาดหรือว่าธุรกิจก็เริ่มเปลี่ยนไป คู่แข่งของเราเนี่ยมีมากขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องมีมุมมองใหม่ๆ นอกจากที่ว่าเราอยากได้กลุ่มลูกค้ามากขึ้นเนี่ยเรื่องหนึ่งที่อยู่ในเรียกว่า discussion ของเราตลอดนะคะ คือชื่อชื่อของโอบองแปงตลอด ยี่สิบสาม ปีมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีลูกค้าเนี่ยอ่านชื่อของเราเนี่ยในหลายๆรูปแบบ เช่น อุบลพันธ์ อุบลเพนนะคะ ก็จะเป็นที่มาว่าอ่ะชื่อนี้เป็นชื่อที่ลูกค้าเขาเรียกว่ามีความผูกพัน ก็เกิดสองเรื่องละ เราจะทำยังไง เราควรจะใช้กลยุทธ์เรื่อง localization ซึ่งทำให้เข้าถึงลูกค้าเนี่ยได้ง่ายขึ้น นางสาวบนพันธ์ก็น่าจะเป็นแคมเปญนี้แหละ ที่จะสามารถดึงลูกค้าปัจจุบันเราก่อนนะคะ มีความผูกพันกับเราอยู่แล้ว มีความรู้สึกว่าอ่าร้านของฉัน อันนี้เป็นชื่อที่ฉันผูกพันค่ะเดียวกันเนี่ยด้วยด้วยชื่ออุบลพันธ์เนี่ยสามารถที่จะ connect กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็เริ่มสนุกกับคำนี้ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการคุยกันในโซเชียลค่ะ เกิดไวรัลขึ้นมา เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอ่ะเราสามารถที่จะ redevelop ได้ทุกๆช่องทาง โจทย์แรกของเราคือปรับปรุงภาพลักษณ์เพื่อให้เราได้ฐานมากขึ้น เราไม่ได้มองถึงการ rebrand แต่เรามองว่าเป็นการ revamp คือแบรนด์นี่ยังเป็นแบรนด์โอบองแปงเรายังดูแลลิขสิทธิ์อยู่ ปรับปรุงภาพลักษณ์นี่ค่ะคือความหมายของการ revamp ซึ่งจะมีความสดใส redesign ทั้งหมดเลยของการสื่อสาร โทนสีหรือว่าอักษร หรือว่าการพูดคุยค่ะจะมีการปรับเปลี่ยน โดยที่เราก็มีอีกหนึ่งตัวละครหนึ่งคือน้องเชอแปง จะเป็นตัวแทนของเราในการที่จะคุยกับลูกค้าการตอบรับครั้งนี้ค่ะทำให้เราในทีมงานมั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังจะเสนอเนี่ยเราสามารถเล่นลูกเล่นได้มากขึ้นละ เพราะครั้งแรกเนี่ยด้วยแบรนด์เนี่ยเรามีกรอบของเราว่าการนำเสนอลูกค้าต้องเป็นรูปแบบนี้เนี่ยซึ่งซึ่งเป็น format ที่แฟรนไชส์ที่ทำกันมา แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยน เรานำเสนอธีมนางสาวบนพันแคมเปญนี้เข้าไปเนี่ยสิ่งที่ได้รับตอบมาเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะนำเสนอทั้งไลฟ์สไตล์ก็ได้นำเสนอสินค้าจริงๆแล้วในหนึ่งร้านไม่จำเป็นจะต้องเป็นจำหน่ายแต่อาหาร เราสามารถที่จะเป็นการพูดคุยกัน connect กับลูกค้าในในรูปแบบใหม่ๆได้ค่ะ เชื่อว่าทุกธุรกิจนะคะในทุกๆปีหรือว่าเขาก็จะมีแผนการตลาดหรือว่าแผนกลยุทธ์ใหม่ๆในยุคปัจจุบันเนี่ย โลกของการสื่อสารเนี่ยมาในโลกของออนไลน์มากขึ้นก็เลยทำให้การเข้าถึงลูกค้าง่ายยิ่งขึ้นเราจะต้องเข้าใจลูกค้าของเราก่อน และเราก็ นำเอาจุดเด่นของ ร้านหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยไปคอนเน็กกับกลุ่มลูกค้าของเราเราต้องหาจุดที่ลูกค้าของเราชอบให้เจอ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ